ครับ แล้วนะครับเตรียมตัวแล้วครับถอดเกียร์เรียบร้อย ไปแล้ว ตอนนี้โคตรเอานำหน้าครับโอ้ตอนนี้ซุปเปอร์ซิ่งกำลังดูดตูดไปครับผม ไปแล้วไปแล้ว อ้าวน่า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  ดูดด่ากันแล้วสองคนนี้เดินหน้าจะเอาอีกนะครับผม เอา มาแล้วไปแล้วสองคนนี้ไปแล้วไปแล้วมาไปแล้วซุปเปอร์ซิ่งดูดตูดไปแล้วครับ ซุปเปอร์ซิ่งจะทันไหมครับโอ้ ลอง11ครับ11 11ครับ11แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ซุปเปอร์ซิ่งกำลังขึ้นครับซุปเปอร์ซิ่งกำลังขึ้น ไปแล้วไปแล้ว นะครับผมซุปเปอร์ซิ่งกับโคตรเอาเกมนะครับผม เดี๋ยวไปเสียค่าปรับอยู่โรงพักนะครับผม ประมาณนี้
โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอพี่มีเกมดีๆ มาแนะนำจาก Lucy 789 นะครับผม เว็บนี้ดีมากครับ มีเกมมากมายให้เล่นนะครับผม แล้วเขา ยัง มีระบบถอนอัตโนมัตินะครับผม แล้วมีค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ทุกวันนะครับผมรับได้เลยครับ กดรับเองได้เลยครับ แล้วเขายังมี วงล้อนำโชคนะผมหมุนได้ทุกวันนะผมพิเศษไปกว่านั้นนะผมใครที่สะสมแต้มเติม point นะผมก็ได้ลุ้นรับ iPhone 12 นะผมแล้วก็ลุ้นรับ PCX ปี 2021 นะผม แล้ววันนี้ใครที่บอกมาจากช่องพี่นะผมแล้วเติมไป 99 point นะผมรับไปเลยคนละ 150 point นะผมก็แล้วเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะผมก็อย่าลืม คลิกลิงก์เข้าไปเล่นเกมกันด้วยนะผมก็ฝาก support พี่ด้วยนะผม มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะผม ขอบคุณครับ ไปชมคลิปต่อกันเลย
โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วผมช่องบังซิบรอแซะรูนะผมแล้วก็ซุปเปอร์ซิ่งแล้วก็โคตรเอาRacingนะครับผมวันนี้เราไปกัน3คันวันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับวันนี้พี่ขี่ R1 มาครับผมรถพี่ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเขาจะใส่กันแล้วครับ ก็คือรถพี่ยังไม่เสร็จนะก็เลยไม่ได้ขี่มาครับ X-Max พี่ก็ ถอดของออกมาแล้วครับผมว่าจะขายออกแล้วนะครับ อาจจะไปเล่นค่ายอื่นนะผมอาจจะไป Honda นะผมเป็น Forza 350นะครับผมเดี๋ยวมองจะเอาอย่างเดียวเลย <laughs> จะเอาอย่างเดียวเลย ดูเขาสองคนเล่นกันนะผม สำหรับพี่มันคนละเวทกัน แต่นี้ขี่มาเป็นเพื่อนเขาเฉยนี่ อันนี้มาเป็นเพื่อนเขาเฉยๆนะครับ ถ้ารถพี่เสร็จก็ว่าจะออกมาแหละแต่ว่ามันรถไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ออกมานะครับ ก็วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นหลังเขื่อนกันนะผม3คนนะครับก็แค่นี้ครับ อันนี้ก็รถโคตรเอานะครับผมแล้วก็นี่รถซุปเปอร์ซิ่งนะครับผม อันนี้ก็มองอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียวแล้วดูพร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมชาวกาฬสินธุ์นะผม จะบวกอย่างเดียวเลยนะ ก็ ตอนแรกเรารถพี่น้ำมันหมดอีกแล้วนะผมขี่ CBR น้ำมันก็หมดนะครับเกมันหลอกนะครับโอ้โหเซ็งเลยอันนี้ก็เติมแล้วไม่น่าหมดแล้ว ครับเดี๋ยวแวะให้ซุปเปอร์ซิ่งขันน็อตก่อนแป๊บนึงนะครับ น็อตหวะน็อตคายนะ ประมาณนี้
1 hour later.
ไปแล้วครับผมความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ให้เขาบวกกันสองคนนะ แต่มุมกล้องพี่ว่าจะไปซื้อขาต่ออยู่นะพอดีว่ามุมกล้องมันไม่ได้นะผม เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวจะไปซื้ออยู่นะพอดีว่าเดี๋ยวว่าน่าจะสั่งใน Lazada หรือเปล่า ต้องรอดูอีกทีนึงครับ ไปแล้วนนไอคนเซียนไปนู่นแล้ว <laughs> มันหมอบไปนู่นแล้ว ซุปเปอร์ซิ่งมาแล้วดู แล้ว แหมเข้าแบบอย่างเดียวเลยนะเรา มาแล้วมาแล้ว ไหวไหมซุปเปอร์ซิ่งไหวไหม <laughs> สูสีครับสูสี พอได้กินกันนะผมยาวๆครับ น้ำหนักก็น่าจะเท่ากันนะ แต่หมอบไม่มิดหรอกก็ หน้าไมค์พี่ก็อยู่ประมาณถ้าจริงๆนะก็ถ้าตีคู่นะก็ประมาณ130ปลายๆนะครับผม ก็แรงอยู่นะ แต่ถ้าวิ่งยาวๆก็น่าจะแรงกว่านี้นะผม อันนี้วิ่งสั้นๆเองไม่กี่เมตรไม่กี่ร้อยเมตรเอง น่าจะประมาณ400 เมตรนะครับเมื่อกี้นี้ เอาแล้วตอนนี้ งวกซ้ายงวกขวาแล้วนะผม ไม่ทันไม่ทัน รีบหมอบแท้ หมอบไปพร้อมกันนะต้องสะกิดกันก่อน เอานะครับเตรียมตัวแล้วครับถอดเกียร์เรียบร้อย ไปแล้ว ตอนนี้โคตรเอาดำหน้าครับโอ้ตอนนี้ซุปเปอร์ซิ่งกำลังดูดตูดไปครับผม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว น่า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  ดูดด่ากันแล้วสองคนนี้ ซุปเปอร์ซิ่งขึ้นไม่ทันนะครับผมแต่ก็หมอบแป๊บเดียวครับหมอบนิดเดียว เดินหน้าจะเอาอีกนะครับ เอา ไปแล้วไปแล้วสองคนนี้ไปแล้วไปแล้วหมอบไปแล้วซุปเปอร์ซิ่งดูดตูดไปแล้ว ซุปเปอร์ซิ่งจะทันไหมครับโอ้ ลอง11ครับ11 11ครับ11 ไปแล้วไปแล้ว ซุปเปอร์ซิ่งกำลังขึ้นครับซุปเปอร์ซิ่งกำลังขึ้น ไปแล้วไปแล้ว หมดทางกันนะผมเลี้ยวพอดีนะผม กำลังมันเลยกำลังพากมันเลยนะผม มาไปนู่นเหรอ ไปเลย กำลังมันเลยนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็พากมันนะครับผม มันและบักตะ125ไม่ไหวอ่ะ125
รถมันแรงแต่เขาไม่เป็นไง
เออ
เดี๋ยวก็ไว้เดี๋ยวก็ไว้หากินก็แล้ว
โค้งโค้งโค้งใจเย็น ไปซุปเปอร์ซิ่งไป ส่งเข้าประกวดเลยเราไป <laughs> อะไรอ่ะพอทางตรงไม่เอาเลยนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แป๊บหนึ่งครับ ขอเปลี่ยนเพลงเป็นเพลงสนุกสนุกหน่อย มา ปัก
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
นะครับผมซุปเปอร์ซิ่งกับโคตรเอาเกมนะครับผม เดี๋ยวไปเสียค่าปรับอยู่โรงพักนะครับผม ประมาณนี้ครับ <laughs> เกมนะครับสองคนนี้เกม
อ๋อนี่สถานีตำรวจไก่ป่ะครับพี่
อยู่ใน
ตามมาส่งกันผมอยู่หมองคาเฟ่เนี่ยป่ะ ผมขี่กลับได้เลยเรียบร้อย
<laughs>
<laughs>